เวียดนามสะเทือนวงการลูกยางโลก ชาวอาเซียนเดือด หลัง FIVB จับได้ส่งผู้ชายลงแข่งทีมหญิงในศึก U21 สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาทุกคนไปฟังข่าวความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์บอลหญิง หลังมีข่าวสะเทือนวงการ เมื่อทีมหญิงเวียดนามชุด U21 โดนปรับแพ้จนหล่นไปท้ายกลุ่ม กลายเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนทั้งวงการวอลเลย์บอลและสังคมกีฬาอาเซียน เมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ประกาศตัดสิทธิ์และปรับให้ทีมชาติเวียดนาม แพ้ทุกนัดที่ลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซีย หลังตรวจพบว่ามีผู้เล่นที่ไม่ใช่เพศหญิงตามกฎกีฬาลงแข่งในทีม เรื่องนี้เริ่มมาจากความสงสัยของหลายชาติที่เฝ้าสังเกตนักกีฬาบางคนในทีมเวียดนามตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์ โดยสองรายที่ถูกจับตาคือ ดัง ธิ ฮอง และเหงียนฟองกวิง ซึ่งมีรูปร่าง ลักษณะท่าทาง และพละกำลังที่ผิดปกติจากนักกีฬาหญิงทั่วไป จนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่านี่มันผู้ชายชัดๆ เมื่อกระแสกดดันเพิ่มขึ้น FIVB จึงสั่งตรวจเพศนักกีฬาอย่างเป็นทางการ และผลที่ออกมาก็ชัดเจน ทั้งคู่ไม่มีคุณสมบัติเป็นเพศหญิงตามกติกาสากล ส่งผลให้ต้องตัดสิทธิ์ลงแข่งทันที และตามกฎข้อ 14.4 ทุกแมตช์ที่พวกเขาลงสนามจะถูกปรับเป็นแพ้ทั้งหมด แถลงการของ FIVB ระบุชัดว่านี่เป็นการละเมิดข้อ 12.2 และ 13.5.2 ของระเบียบการแข่งขัน ไม่เพียงแต่จะถูกลบผลการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังถูกส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการด้านวินัย เพื่อพิจารณาบทลงโทษเพิ่มเติม ซึ่งอาจกระทบต่อสิทธิการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติในอนาคตด้วย จากเหตุการณ์นี้ สื่ออินโดนีเซียคาดกันว่า เมื่อสองผู้เล่นเวียดนามถูกตรวจจับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U21 ที่ประเทศอินโดนีเซียนั้นทำให้ไม่ได้ลงสนามที่พบกับเปอร์โตริโก ซึ่งแมตช์ดังกล่าวเวียดนามชนะ 3-1 เซต ทำให้จากเดิมที่เวียดนามชนะ 4 แพ้ 5 เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว เป็นอันดับ 2 ของสาย A แต่กลับทำให้ถูกปรับโทษ กลายเป็นชนะ 1 แพ้ 4 จะเข้ารอบเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม ไปพบกับทีมอียิปต์ในรอบจัดอันดับ 17-24 ทันที กลายเป็นจุดจบที่ขมขื่นและถูกมองเป็นตราบาปในประวัติศาสตร์กีฬาของประเทศ เหตุการณ์นี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่แฟนวอลเลย์บอลทั่วอาเซียน หลายคนมองว่าการกระทำของเวียดนามเป็นการโกงอย่างชัดเจน และทำลายความบริสุทธิ์ยุติธรรมของการแข่งขัน แฟนกีฬาจากไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย ต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดบนโซเชียล บางคนบอกว่านี่มันไม่แฟร์และเสียศักดิ์ศรีการแข่งขัน มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวางจากแฟนชาวอินโดนีเซีย ระบุว่า พวกคุณไม่ได้แค่เอาชนะด้วยฝีมือ แต่เลือกเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิง มันไม่ต่างอะไรกับการดูถูกกฎและศักดิ์ศรีของนักกีฬาทั้งหมดในสนาม แฟนไทยหลายคนก็แสดงความโกรธ โดยมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เวียดนามถูกสงสัยเรื่องเพศของนักกีฬา และตั้งคำถามว่า หรือว่ากรณีทีมหญิงชุดใหญ่ก็มีปัญหาแบบนี้เช่นกัน ฉันรอดูจุดจบเช่นเดียวกันกับชุดใหญ่เวียดนาม แต่ก็มีชาวเวียดนามได้ออกมาตอบโต้ชาวไทยไปว่า คุณกำลังเพ้ออะไร การตรวจมันยังไม่เสร็จสิ้น ไม่มีอะไรชี้ชัดว่าพวกเธอไม่ใช่ผู้หญิงแท้ เพียงแต่เพื่อเอาใจเจ้าภาพ เขาเลยระงับพวกเธอไว้เท่านั้น ชาวฟิลิปปินส์คนนี้กดคีย์บอร์ดอย่างเดือดดาลและถามแรงว่า เวียดนามคิดว่าพวกเราตาบอดหรือไง ผู้ชายยังไงก็ดูออก ความคิดเห็นจากแฟนชาวมาเลเซียได้เข้ามาเสียดสีอย่างเจ็บแสบว่า ถ้าจะเอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิง ก็ไปตั้งลีกเพศผสมเถอะ ไม่ต้องมาลบหลู่กติกาแบบนี้ แฟนไทยคนหนึ่งถึงขั้นโพสต์ภาพทีมเวียดนามพร้อมแคปชั่นว่า นี่มันทีมชาติหรือทีมละครตบแปลงเพศ FIVB จัดหนักให้หน่อย แม้แต่ชาวเวียดนามเองก็ยังตำหนิประเทศตัวเอง โดยแฟนรายหนึ่งได้คอมเมนต์ว่า นี่คือความอับอายของชาติ มันไม่ใช่ความภาคภูมิใจเลย ชาวอาเซียนอีกคนโกรธแทนทุกชาติที่ลงแข่งและพิมพ์ไว้ว่า พวกคุณไม่ได้แค่โกง แต่มันยังทำให้เหรียญรางวัลและสถิติของทุกทีมสกปรกไปด้วย ความคิดเห็นต่อมาจากแฟนอินโดนีเซียดุดันสุดๆว่า นี่มันไม่ต่างอะไรกับนักมวยชายขึ้นต่อยในรุ่นผู้หญิง มันคืออาชญากรรมทางกีฬา ชาวอาเซียนอีกคนได้ร่วมวงด้วยน้ำเสียงเจ็บใจว่า พวกเรามาซ้อมกันเป็นปี แล้วต้องมาเจอความไม่ยุติธรรมแบบนี้ มันน่าขายหน้ามาก อยากถามว่าเวียดนามไม่รู้จริงๆ หรือตั้งใจกันแน่ มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนเสริมอย่างประชดประชันว่า หรือว่าทีมเวียดนามกลัวแพ้ผู้หญิงจริงๆ ถึงได้ส่งผู้ชายมาแข่ง แฟนไทยคอมเมนต์แรงพร้อมแท็กเพื่อนว่า เวียดนามควรโดนแบนยาวอย่างน้อย 5 ปี จะได้จำไว้และไม่ทำอีก ความคิดเห็นจากชาวอินโดนีเซียอีกคนตอกย้ำประเด็นว่า นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันคือการวางแผนโกงตั้งแต่แรก แฟนชาวมาเลเซียคนนี้ได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบกับทีมชายพร้อมแคปชั่นว่า ดูหน้า ดูไหล่ ดูกล้าม นี่มันทีมชายปลอมตัวมาชัดๆ ดูยังไงก็ไม่ใช่หญิง ชาวอาเซียนอีกคนถามถึงความชอบธรรมและความรับผิดชอบของเวียดนามต่อกรณีนี้ว่า ฉันอยากรู้ว่าเวียดนามจะขอโทษต่อสาธารณะ หรือจะทำเป็นเงียบแล้วปล่อยให้เรื่องจบ แฟนไทยอีกคนแสดงความไม่พอใจพร้อมข้อเสนอว่า FIVB ต้องตรวจเพศทีมหญิงชุดใหญ่ด้วย โดยเฉพาะเหงียนถิบิกเตียน ไม่งั้นเราจะไม่เชื่อใจอีก ซึ่งความคิดเห็นนี้มีคนกดถูกใจและเข้ามาแสดงความเห็นด้วยเป็นจำนวนมาก และปิดท้ายด้วยเสียงประชดของแฟนชาวฟิลิปปินส์ที่แรงไม่แพ้กัน ว่า คราวหน้าอย่าลืมเอานักบาสชายมาเล่นวอลเลย์ด้วยนะ จะได้ชนะชัวร์ณขณะที่เรื่อง U21 ยังร้อนระอุ ชื่อของเหงียนถิ บิคเตียน นักตบทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามก็ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ แฟนกีฬาบางส่วนเชื่อว่าควรมีการตรวจเพศอย่างจริงจัง เนื่องจากลักษณะรูปร่างและพละกำลังของเธอแตกต่างจากนักกีฬาหญิงส่วนใหญ่ จนถูกสงสัยมานาน แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่กระแสเรียกร้องให้ FIVB และ AVC หรือสมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย ตรวจสอบเพิ่มเติมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายคนมองว่าหากไม่จัดการอย่างจริงจัง อนาคตการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในภูมิภาคนี้อาจเสียความน่าเชื่อถืออย่างถาวรก็เป็นได้ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามใหญ่ 3 ประเด็นคือ 1. เวียดนามรู้หรือไม่ว่ามีการส่งผู้ชายลงแข่ง 2. หากรู้ทำไมจึงยอมเสี่ยงละเมิดกติกา 3. จะมีการตรวจสอบนักกีฬาชุดอื่นๆ โดยเฉพาะชุดใหญ่หรือไม่ แฟนๆ อาเซียนหลายคนมองว่าคำตอบเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าประเทศเพื่อนบ้านรายนี้จะสามารถฟื้นความน่าเชื่อถือกลับมาได้ไหม นี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องอื้อฉาวในสนาม แต่เป็นวิกฤตศรัทธาที่สะท้อนถึงความจริงจังของกีฬาสากล และเป็นสัญญาณเตือนว่า ความยุติธรรมในกีฬาต้องถูกปกป้องอย่างที่สุด ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นชาติใดก็ตามค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์เพื่อให้ YouTube นำส่งคลิปของเราเพิ่มมากขึ้น รวมถึงกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ